Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor.
ตามที่นักวิทยาศาสตร์เคยกล่าวเอาไว้ว่า จักรวาลของเราจะกำเนิดขึ้นจากการระเบิดครั้งใหญ่เรียกว่า บิ้กแบง โดยหลังจากบิ้กแบงแล้วจักรวาลจะจบลงด้วยบิ้กครันช์
เราทุกคนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีบิ้กแบงอยู่แล้ว ซึ่งเป็นคำอธิบายว่าจักรวาลเริ่มต้นอย่างไร ตามทฤษฎีนี้จักรวาลเริ่มต้นจากจุดเล็กๆเพียงจุดเดียวที่มีอุณหภูมิสูง เรียกว่าซิงคูลาริตี้หรือสภาวะเอกฐาน จากนั้นเกิดการระเบิดขนาดใหญ่เมื่อ สิบสามจุดแปด พันล้านปีก่อน จากจุดเล็กๆนั้นก็เติบโตอย่างรวดเร็วกลายเป็นทุกสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน และจักรวาลมีการขยายตัวตลอดเวลา การสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์แสดงให้เห็นว่าในปัจจุบันจักรวาลยังคงขยายตัวนำกาแล็กซีออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆ และการขยายตัวของจักรวาลอยู่ในอัตราเร่งขึ้นแทนที่จะช้าลง
นักวิทยาศาสตร์พบว่าจักรวาลประกอบด้วยพลังงานมืดเป็นส่วนใหญ่ พลังงานมืดเป็นพลังงานลึกลับที่แทรกซึมไปทั่วอวกาศ และเป็นพลังงานที่ให้ที่ทำให้จักรวาลขยายตัว พลังงานมืดจำนวนมหาศาลในจักรวาลได้เอาชนะแรงโน้มถ่วง ส่งผลให้จักรวาลขยายตัวในอัตราเร่ง
จากที่ทฤษฎีบิ้กแบงเป็นที่ยอมรับและได้รับการสนับสนุนจากหลักฐานมากมาย นักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มพูดว่าเรามีแบบอย่างที่ดีสำหรับการกำเนิดจักรวาล แล้วจุดจบของจักรวาลล่ะเป็นอย่างไร มีทฤษฎีหนึ่งที่ทำนายเกี่ยวกับอนาคตของจักรวาล นั่นคือทฤษฎีบิ้กครันช์
ทฤษฎีบิ๊กครันช์เป็นหนึ่งในชะตากรรมที่มีความเป็นไปได้หลายประการที่รอจักรวาลเราอยู่ ในกระบวนการที่ตรงกันข้ามกับบิ๊กแบง บิ๊กครันช์อาจทำให้เกิดสสารและอวกาศเวลาพังทลายลงในตัวมันเอง ทำให้เกิดภาวะเอกฐานของบิ๊กครันช์หรือ บิ๊กครันช์ ซิงคูลาริตี้ เพียงจุดเดียวที่มีความหนาแน่นเป็นอนันต์ นั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มต้นอีกครั้งด้วยบิ๊กแบง
ทฤษฎีบิ๊กครันช์บอกเราว่าการขยายตัวของจักรวาลซึ่งเกิดจากบิ๊กแบงจะไม่เกิดขึ้นตลอดไป การขยายตัวจะช้าลงเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อการขยายตัวช้าลงแรงโน้มถ่วงจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญของการเคลื่อนเพื่อของวัตถุในจักรวาลของเรา แรงโน้มถ่วงเป็นแรงดึงดูดมันจะมันก็จะดึงดูดทุกสิ่งในจักรวาลเข้าหากัน ดังนั้นในที่สุดจักรวาลจะหยุดขยายตัวและจะจะเริ่มหดตัวดวงดาวดาวเคราะห์และกาแล็กซีทั้งหมด จะกลายเป็นหลุมดำที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา
โดยทุกสิ่งจะถูกบีบอัดด้วยแรงโน้มถ่วงและพังทลายลง เป็นภาวะเอกฐานใหม่ที่มีขนาดเล็ก ที่ร้อน และมีความหนาแน่นเป็นอนันต์เหมือนจุดที่มันเริ่มต้น
ลับที่น่าสนใจของ บิ้กครันช์ คือการมีอยู่ของจักรวาลที่เป็นที่เป็นวัฏจักรวงกลมแทนที่จะเป็นเส้นตรง เมื่อจักรวาลหดตัวลงสู่จุดเดียวทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มต้นอีกครั้งด้วยบิ้กแบง ในแบบจำลองนี้จักรวาลไม่เคยมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด มีเพียงการขยายและการหดตัวจำนวนนับไม่ถ้วน นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่ากระบวนการนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ส่งผลให้เกิดจักรวาลอื่นๆ ที่ไม่ใช่จักรวาลของเรา